โรงเรียนบ้านค่า ตั้งอยู่ตำบลป่าซาง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้บริหารคือ นายธงชัยกัลยา มีบุคลากรครู สิบแปด คน ครูพิเศษ สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหก คน โรงเรียนบ้านค่า ขอนำเสนอการจัดการบริหารงานห้องสมุดในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความสามารถในการบริหารจัดการห้องสมุด โดยผ่านการศึกษาดูงานด้านห้องสมุดจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดพะเยา โรงเรียนบ้านแม่คำ จังหวัดเชียงราย โรงเรียนอนุบาลนางนอง กรุงเทพ โรงเรียนอนุบาลนครปฐม และโรงเรียนบ้านทุ่งหัวพรม จังหวัดนครปฐม ผู้บริหารมีการกำหนดนโยบาย แผนงาน และโครงสร้างการบริหารงานห้องสมุดอย่างชัดเจน โดยการจัดประชุมแต่งตั้งมอบหมายงาน โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม จัดตั้งห้องสมุดให้มีสภาพดี บรรยากาศดี เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยจัดสรรงบประมาณในการพัฒนาห้องสมุด นิเทศติดตามการดำเนินงานด้านห้องสมุดอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับรางวัลการนำเสนอ Best Practice ด้านบริหารจัดการระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบด้านครูบรรณารักษ์ ครูบรรณารักษ์ นางสาวจันนวลสมศรี ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านค่า ได้รับแต่งตั้งให้เป็นครูบรรณารักษ์ของโรงเรียน มีความสามารถในการดำเนินงานห้องสมุด โดยการผ่านการอบรม สัมมนา และศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องสามารถใช้เทคโนโลยีในการดำเนินงานด้านห้องสมุดได้เป็นอย่างดี จัดกิจกรรมด้านห้องสมุดในกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน และห้องสมุดเคลื่อนที่ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนสามารถใช้งานห้องสมุด ทราบถึงกฎเกณฑ์ กติกา และมารยาทในการใช้ห้องสมุด ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีนิสัยรักการอ่าน สามารถผลิตผลงานนำมาเผยแพร่ให้ผู้อื่นต่อไปได้ด้านทรัพยากรสารสนเทศ ห้องสมุดมีการจัดสารสนเทศทั้งวัสดุตีพิมพ์และไม่ตีพิมพ์ มีวัสดุ สื่อบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สื่อการเรียนรู้ไว้บริการให้กับนักเรียน ครู และชุมชนอย่างเพียงพอทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของการดำเนินงานด้านห้องสมุดของโรงเรียนบ้านค่า โดยมีจุดมุ่งหมายหลักในการพัฒนาการศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพของโรงเรียนและชุมชน ดังวิสัยทัศน์ห้องสมุดของโรงเรียนที่ว่า รักการอ่าน ทันต่อเหตุการณ์ ประสานชุมชน